บทที่192เจดีย์หวงเซวีนหลิงหลง เมื่อได้เห็นภาพตรงหน้าทุกคนต่างก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปในทันทีท่าทางเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อ เจดีย์หลังนี้ช่างดูพิสดารยิ่งนัก ตัวเจดีย์มี9ชั้น แต่ละชั้นล้วนสลักสัญลักษณ์โบราณที่ดูสลับซับซ้อนราวกับค่ายกลบางอย่างเอาไว้ อีกทั้งยังมีไอหยินหยางของเซวีนหวงลอยวนรอบๆทำให้ดูโบราณและทรงอำนาจยิ่งนัก โดยเฉพาะไอพลังที่แผ่ออกมาจากตัวเจดีย์แม้แต่มู่หลงลี่จูและเยี่ยนเทียนซานที่มีตบารมีสูงที่สุดในที่นี่ยังอดมิได้ที่จะรู้สึกหวาดหวั่น แต่ปัญหาก็คือ เหตุใดเบื้องบนจึงประทานเจดีย์โบราณเช่นนี้กัน หรือว่าเมฆาวิสุทธิ์ที่ปกคลุมท้องนภาอยู่ในเวลานี้จะเป็นสมบัติพิสุทธิ์ในตำนาน จริงสิ สมบัติพิสุทธิ์ จะต้องเป็นสมบัติพิสุทธิ์ชิ้นหนึ่งอย่างแน่นอน ผู้ที่ไร้เทียมทานอย่างท่านเทพฉางชิงควรจะมีสมบัติพิสุทธิ์ในตำนานตั้งนานแล้วมิใช่หรือ บัดนี้เหตุใดจึงมีสมบัติพิสุทธิ์ลงมาจากสวรรค์ได้ ใช่แล้วข้าเองก็คิดเช่นนั้นเหมือนกันหรือว่าสมบัติพิสุทธิ์จะมิได้มีค่าอะไรมากมายเยี่ยงนั้นหรือ ว่ากันว่าสมบัติพิสุทธิ์นั้นเป็นสิ่งที่ไร้เทียมทานแม้แต่ท่านเทพเกรงว่าก็คงมีเพียงคนละหนึ่งชิ้นเท่านั้นหรือว่าท่านเทพฉางชิงจะทำหายไป มีความเป็นไปได้ มินานก็มีคนตั้งคำถามขึ้นมา หายไป พวกเจ้าโง่เง่ากันหรือเยี่ยงไรของศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้จะหายไปได้เยี่ยงไรยิ่งกว่านั้นยังเป็นของท่านเทพฉางชิงอีกด้วย ศิษย์พี่ซ่งพูดถูกอีกอย่างสายตาของพวกเจ้าดูจะคับแคบเกินไปหน่อยนะ ต่อให้สมบัติพิสุทธิ์จะเป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่ไร้เทียมทานแต่ผู้ที่ยอมลงมาสอนสั่งผู้คนบนโลกมนุษย์อย่างท่านเทพฉางชิงนั้นนับแต่อดีตจนถึงปัจจุบันคิดดูสิว่ามีสักกี่คนกัน ใช่แล้วศิษย์น้องท่านนี้พูดมีเหตุผลท่านเทพฉางชิงมิเพียงลงมาสอนสั่งผู้คนบนโลกมนุษย์วันนี้ยังได้ชี้แนะทำให้ท่านบัณฑิตจางกลายเป็นปรมาจารย์วิธีปรัชญาแห่งยุคอีกด้วย กุศลนับอนันต์เช่นนี้ต่อให้สวรรค์ประทานสมบัติพิสุทธิ์ให้อีกชิ้นก็มิมีอะไรที่เป็นไปมิได้ หลังจากศิษย์บางคนของสำนักศึกษาตงหลันเอ่ยขึ้นด้วยความสงสัย อีกด้านหนึ่งก็มีคนตอบกลับมาทันที ในบรรดาศิษย์เหล่านี้มีทั้งคนที่สงสัยและคนที่ไขข้อสงสัยส่วนเหล่าผู้อาวุโสที่อยู่ในที่นั้นต่างก็คิดออกแล้วเช่นกัน พวกเขาคิดว่าต่อให้ก่อนหน้านี้ท่านเทพฉางชิงจะมีสมบัติพิสุทธิ์มาแล้วหนึ่งชิ้นแต่การที่เขายอมลงมาสอนสั่งมนุษย์บนโลกวันนี้ยังได้ชี้แนะวิธีการให้แก่จางเฉินอีก การกระทำที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้เขาจะมีสมบัติพิสุทธิ์อีกชิ้นก็สมควรแล้ว ขณะเดียวกันเย่ฉางชิงที่นั่งอยู่ใต้หลังคากระโจมอันหรูหรา เมื่อเห็นศิษย์ของทั้งสองสำนักศึกษากระซิบกระซาบกันก็มีสีหน้าสงสัยปรากฏขึ้นมาทันที ศิษย์สำนักศึกษาเหล่านี้เป็นอะไรไป หรือว่าหลักการก่อนหน้านี้จะมีปัญหา หรือว่าบทสนทนากับจางเฉินก่อนหน้านี้จะมีพิรุธ เป็นไปมิได้ จางเฉินเข้าสู่วิธีสำเร็จแล้วนี่นา ในตอนนั้นเองเจดีย์โบราณที่แผ่ไอพลังมหาศาลออกมาก็ได้เลื่อนลงมาตามลำแสง สุดท้ายก็ลอยลงมาอยู่ตรงหน้าของเย่ฉางชิง เฮ้ย เย่ฉางชิงผงะไปทันทีที่เห็นเจดีย์โบราณที่มีไอหยินหยางของเซวินหวงลอยวนอยู่รอบๆกำลังลอยอยู่กลางอากาศ นี่ เจดีย์ใครกันเนี่ย เหตุใดถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ มิอยากได้กันแล้วหรือ เย่ฉางชิงชะงักไปครู่หนึ่งก่อนที่จะลอบพิจารณาเจดีย์โบราณที่ลอยอยู่ตรงหน้าเล็กน้อย หลังจากลังเลอยู่ชั่วอึดใจเขาก็เหลือบมองผู้คนที่อยู่ด้านล่างเวที เมื่อเห็นว่าทุกคนกำลังจดจ้องเจดีย์โบราณหลังนี้ด้วยดวงตาวาววับ แววตาของเย่ฉางชิงก็เปล่งประกายขึ้นมาทันทีก่อนจะได้สติกลับมา หากมิมีสิ่งใดผิดพลาดหลักก็เจดีย์โบราณนี้จะต้องเป็นสมบัติล้ำค่าอย่างแน่นอนมิเช่นนั้นคงมิสามารถลอยอยู่กลางอากาศเช่นนี้ได้เป็นแน่ ส่วนเจดีย์ลึกลับนี้เหตุใดจึงมาปรากฏอยู่ตรงนี้ล่ะ มีความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้น นั่นก็คือเราแสดงเป็นท่านเทพฉางชิงได้สมบทบาทจนแม้แต่ท่านเทพฉางชิงท่านนั้นก็ยังรู้สึกประทับใจ เช่นนั้นท่านเทพฉางชิงจึงได้ประทานเจดีย์ล้ำค่าเช่นนี้ให้แก่เรา ใช่แล้ว คงเป็นเช่นนี้กระมัง ต้องเป็นเช่นนี้แน่ เย่ฉางชิงคิดถึงตรงนี้มุมปากก็โค้งขึ้นเป็นรอยยิ้มน้อย ฮ่าฮ่า เขาลังเลอยู่สักครู่ก่อนจะค่อยๆยื่นมือขวาออกไป ในขณะที่เย่ฉางชิงยื่นมือออกไปนั้น เจดีย์โบราณหลังนั้นก็ตกลงมาสู่มือของเย่ฉางชิงราวกับมีความรู้สึกนึกคิดเป็นของตัวเองก็มีปาน แต่ในวินาทีนั้น จู่ๆเย่ฉางชิงก็สัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าตัวเขาและเจดีย์โบราณหลังนี้มีบางอย่างที่เชื่อมโยงกัน เจดีย์หลังนี้เหมือนกลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของเขา สมบัติล้ำค่า นี่ต้องเป็นสมบัติล้ำค่าอย่างแน่นอน สิ่งที่อัศจรรย์เช่นนี้มีเพียงคำว่าสมบัติล้ำค่าเท่านั้นที่สามารถอธิบายได้ ทว่าอึดใจต่อมาเย่ฉางชิงกลับได้รับรู้เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเจดีย์หลังนี้โดยมิทราบสาเหตุ เพียงแต่เรื่องราวที่ได้รับรู้นั้นยังน้อยนิดยิ่งนัก เจดีย์หวงเซวีนหลิงหลง เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟ้าดินสามารถต้านทานการโจมตีได้ทุกรูปแบบ เย่ฉางชิงตัวชาทันทีที่ได้รู้เรื่องนี้ ท่านเทพฉางชิงยกย่องข้าเกินไปหน่อยกระมัง ข้าเป็นเพียงผู้บำเพ็ญเพียรหน้าใหม่เท่านั้นเอง แต่การพร่ำบ่นก็ส่วนการพร่ำบ่นทว่าการได้สมบัติล้ำค่าเช่นนี้มาครอบครองเย่ฉางชิงเองก็รู้สึกพึงพอใจมิน้อยเลยทีเดียว ต้านทานการโจมตีได้ทุกรูปแบบ ก็หมายความว่าแม้ข้าจะยังมิได้เข้าสู่เส้นทางบำเพ็ญเพียรแต่ก็สามารถเอาชนะใครต่อใครได้แล้วน่าสิ ตอนนี้ใครจะแข็งแกร่งก็ปล่อยเขาไปรอข้าแข็งแกร่งเมื่อใดล่ะก็ถึงตอนนั้นก็จะมิมีใครทำอะไรข้าได้อีก ดีมาก ยอดไปเลย บัดนี้เรามิเพียงมีรากวิญญาณที่ใฝ่ฝันถึงแต่ยังมีสมบัติที่ไร้เทียมทานเช่นนี้ด้วย ขอเพียงรอเวลานั้นมาถึงมิว่าเยี่ยงไรข้าจะต้องกลายเป็นผู้แข็งแกร่งแห่งยุคอย่างแน่นอน เย่ฉางชิงคิดได้เช่นนั้นรอยยิ้มบนใบหน้าก็สว่างเจิดจ้าขึ้นมาทันที ตอนนั้นเอง ผู้น้อยยินดีด้วยที่ท่านเทพฉางชิงได้รับสมบัติศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้ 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 ด้านล่างเวทีพลันเกิดเสียงดังกึกก้องไปทั่วทั้งจัตุรัสอย่างมิขาดสาย เย่ฉางชิงกวาดตามองทุกคน ใบหน้าขาวใสแฝงไว้ด้วยรอยยิ้มเรียบนิ่งเพียงแค่พยักหน้ารับรู้เท่านั้น มินานหลังจากเสียงนั้นจางหายไปในอากาศ นิมิตที่ปกคลุมท้องฟ้าของสำนักศึกษาตงหลันก็มลายหายไปอีกครา เย่ฉางชิงเพ่งสมาธิแล้วเก็บเจดีย์หวงเซียนหลิงหลงเข้าไปในแหวนเก็บสมบัติจากนั้นจึงลุกขึ้นยืน ท่านจางบัดนี้ท่านเป็นถึงปรมาจารย์วิถีปรัชญาคงจะมีความสามารถเพียงพอที่จะช่วยทุกคนไขข้อสงสัยแล้วใช่หรือไม่ เย่ฉางชิงเอ่ยกับจางเฉิน แม้เขาจะมิรู้ว่าปรมาจารย์วิถีปรัชญาคือสิ่งใดกันแน่แต่ชื่อนี้ก็ฟังดูยอดเยี่ยมและมิธรรมดาเลย เช่นนั้นเขาจึงตัดสินใจจะจากไปในตอนนี้ส่วนเรื่องอื่นๆก็ปล่อยให้จางเฉินจัดการไปก็แล้วกัน แน่นอนว่าสิ่งสำคัญก็คือเขาต้องการที่จะรีบกลับไปศึกษารากวิญญาณของตนเองรวมทั้งเจดีย์หวงเซียนหลิงหลง จางเฉินครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะประสานมือคาราวะผู้น้อยทำได้ขอรับ เย่ฉางชิงเอ่ยด้วยรอยยิ้มว่าในเมื่อเป็นเช่นนั้นที่เหลือก็ให้ท่านเป็นคนจัดการก็แล้วกัน ทุกคนได้ยินเช่นนั้นก็มีสีหน้าเต็มไปด้วยความอาลัยอาวรณ์ ท่านเทพฉางชิงจะไปแล้วเยี่ยงนั้นหรือ จากกันวันนี้เกรงว่าชาตินี้คงมิอาจได้พบอีกแล้ว แต่อีกฝ่ายเป็นถึงเทพที่อยู่เหนือผู้คนพวกเราจะรั้งเอาไว้ได้เช่นไร เมื่อคิดได้เช่นนั้นแล้วทุกคนจึงทยอยลุกขึ้นยืนแล้วโค้งคำนับให้แก่เย่ฉางชิง ผู้น้อยขอน้อมส่งท่านเทพฉางชิง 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 ทันใดนั้นก็เกิดเสียงดังกึกก้องไปทั่วจัตุรัสแห่งนี้อีกครา